สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 10-14 กรกฎาคม 2566 วันที่ 11 กรกฎาคม 2566 นางธิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ อาคารบรรณกลาง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัย วันที่ 13 กรกฎาคม 2566 นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ร่วมงานสัมมนาวิชาการความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติครั้งที่ 35 ภายในงานมีการมอบรางวัลกิจกรรมการรณรงค์ลดสถิติอุบัติเหตุจากการทำงานให้เป็นศูนย์ 49 รางวัล กิจกรรมพัฒนาด้านความปลอดภัยและอาชีวอนามัย 9 รางวัล กิจกรรมพัฒนาสถานประกอบกิจการ 23 รางวัล การจัดบูธนิทรรศการจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และสถานประกอบกิจการ ณ อาคารศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมอิมแพ็คเมืองทองธานี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ